เห็ดก็ได้ เห็ดไปออกอยู่ไส เห็ด แต่ว่าก็มีฮอยคนมาอยู่ครับ มีฮอยคนมาอยู่เด้ มีรอยคนมาหาอยู่นะครับ นี่นะครับ ถ้าบ่มามันก็บ่ส่วงนะครับ มันก็ต้องได้มา แม่นมีบ่มีก็ได้มา ก็ต้องมานะครับ นี่ครับ มีฮอยคนหาอยู่ครับ แต่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าได้หรือบ่ ถ้าบ่มาแล้วมันละคิดนำนะครับ คือจั่งว่ามันสิเกิดนี่ล่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นส้มโฮงนะครับนี่ นี่เอาไปต้มก็สุดยอดครับ มันส้ม มันมีรสเปรี้ยวนะครับ รสเปรี้ยว รสเปรี้ยว นี่ครับ ถ้ามันเกิดก็สิเกิดแถวนี้ เห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกเหลือง ถ้ามันเกิดมันก็มุ่นแล้วล่ะครับ หมาข่อย ย่องกันอยู่แถวนี้ เล่นอยู่แถวนี้ครับ เพราะมันเกิดมัน เห็ดข่อยมุ่นเบิดล่ะ คันมันมีนะครับ เพราะว่ามัน หมาข่อยแล่นเทียนๆ เทียนๆ อยู่แถวนี้นะ นี่ครับ มันเกิดครับแถวนี้แม่นเบิดครับทุกคน แต่ว่ามันไม่มีหรอก ไม่เกิดก็ไม่เกิดเลย เสียดายเด้ ว่ามันสิได้ จูมผู้วูพีวีเนาะ เห็ดอันอื่นก็บ่มีครับ บ่มีเห็ดหยังเกิดเลย เห็ดละโงกไม่เกิด เห็ดดิน เห็ดนางแหล่ เห็ดรวมก็บ่เกิดนะครับ โอ้ย นี่แหละนะครับ แล้วคันฝนบ่ดีนะครับ เห็ดบ่เกิดนะครับ ฝนไม่ดีเห็ดก็ไม่เกิด อันนี้เป็นกอไผ่ จะมีหน่อไม้ไหม หน่อไม้ก็ไม่มี ทุกคนเบิ่งเด้อ ก็จะให้เจ้าเบิ่ง ให้ทุกคนเบิ่งนะ นี่เป็นแตกๆ นี่เด้อทุกคน แตกๆ นี่มันสิเป็นหยัง เป็นหน่อไม้บ่ นี่เด้อ นี่ มันแตกซื่อๆ ทุกคน บ่มีหยังเลย บ่มีหยัง มันแตกแผ่นดินไหวบ่ บ่มีหยังทุกคน แตกแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวมันเลยแตก นี่ครับ อันนี้ก็ผักออบแอบครับนี่ ผักออบแอบ เป็นผักเอาไปใส่ต้มนะครับ จะมีรสชาติเปรี้ยว นี่ทุกคน ผมเจออันนี้อีกแล้ว เมื่อปีที่แล้ว นี่ต้นหนวดแมว ไหม เห็น